สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสุขุสุคนตรงหม่องทุกบอนพี่น้อง ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณบ่ายโมงพี่น้องบันคารวันที่สิบมื้อนี้นาตาลีสิพาไปแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อเช้านะฮะมาไล่แล้วไปเลยค่ะ โหงแล้ว ทุบหน่อไม้แกง ทุบเอามันจังแซ่บพี่น้องจากข้าวเนื้อข้าวตอน คันเอาไปเฮ็ดเป็นอันอันน่ะตอนใหญ่มันมัน มันบ่เข้าน้ำนัวมัน ไปต้มเลย มะอึ ผักขะแยงพี่น้องมักสะไล หน่อไม้พี่อยู่พี่ ตำข้าวเบือตำตำก้อนนั่นแหละ เขาก็สิมาก้อยก่อนพี่น้อง ก้อยให้เบิ่งอยู่เทิงนะจังเห็นนำกัน อ้าย สิมาก้อยนั่น ก้อยจังอัน ก้อยข้าวเบือก่อน อ้าว สิบ่ได้กินแล้วเนาะ แต่อันนี้แหละมันตก มันติดบ่วงติดจอง เพราะมานั่งอยู่นี่บ่ได้ที่พี่น้องจังไดเนาะ คือว่าหน้าเฮาน่ะมืดมืด <laughs> มันเป็นนำหน้าหน้าบ่ยิ้มบ่ เขาว่าคัน โอ้ยโลก เขาว่าพี่น้องคันคันยิ้ม คันยิ้มให้กันน่ะได้บุญนะเขาเจ้าว่าน่ะเนาะ ได้บุญ หากนาตาลีบ่พ้อคนยิ้มจักเทื่อ ข้างเลยพี่น้องเฮาปรุงเฮาใส่น้ำแล้วจะมาปรุง ใส่จักหน่อย ขออนุญาตเด้อลืมปลาแดก บัดสิเตรียมมาแล้วบัดพี่ เตรียมบ่เบิด ติดหม้อนี่ ติดสากกระเบือ ล้างลงเลย แล้วก็ใส่ปลาแดก เค็มก็บ่แซ่บเด้อตักใส่ตักใส่ อืม มีกากบักนัดนั่นเพิ่นเอาบักนัดใส่ อ่ะปรุงอันนี้ก่อน เดี๋ยวจะใส่บักอื้อนะ จักสิเค็มจักสิแซ่บ ไว้นี่ก่อน เราก็ใส่แป้งนัวพี่น้อง หัก โอ๊ยแป้งนัวก็ใส่น้ำลังจักหน่อยใส่บักอึใส่บักอึ นาตรีสิใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งพี่น้อง ได้จักซองเบิ่งนำกันเด้อ น้ำตาลหน่อยหนึ่ง น้ำตาลหน่อยหนึ่ง แล้วก็รสดีหน่อยหนึ่งรสอันสูตรของนาตาลีพี่น้อง รสดีหน่อยหนึ่งโอเค อย่ามันเค็มปลาแดกก็หลายแล้ว ใส่แป้งนัวพี่น้องบัดนี้ ใส่แป้งนัวไปเลย ใส่ผักขะแยงไปเลย หมากผักสไลด์ลงน้ำ เฮ็ดจังซองเบิ่งพี่น้อง
หอมหุ่นเด้
เออบ่เด้อ
ผักแยงหลายๆ
อืม แซ่บ ยั่วๆพี่น้องตอนเที่ยง เหมือนตอนเที่ยงตอนจากบ่ายเด้อพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำนางเด้อ สุขุสุคน หอมผักกะแยงน้อยหวนๆ เห็นบ่ แล้วแหละพี่น้องแซ่บๆมานำกันเด้อ เฮาทุบเอามันจากมุนจังหน่อยพี่น้องเขาพอดีเขาเนื้อเขานาง ขออนุญาต สุด มันฮ้อน มันนี่ง่ายดูพี่น้องมันอยากมันอยากบายๆแล้ว ตัวแล้ว ต้มไปต้มมากระชึ่งไปน้ำ พับสไลด์นั่นเดียวนั่นเดียว มันฮ้อนกินกินบ่ได้ ลวกพุงเบิด ฮ้อนแห้ง ฮ้อน มันจากมุนนะครับเพราะเขาถูกพี่น้องน้ำไม่โจด ฮ้อนคักขนาด คนน้าก็เกงแล้วเนาะมันก็ฮ้อนเลยพี่น้องขออนุญาตเด้อกินกินบ่คัก ฮ้อนฮ้อน กินไข่ก่อนพี่น้อง กาบกาบไข่นะก็สิบ่ว่างมันนี่นะยันแมงวันตอมให้มันออกไปพูดให้มันตอมอยู่พูด โอ้ยฮ้อนเด้ กู แกงน้ำไม่โจดพี่น้องความบาแซ่บ ป้าดฮ้อนคักกะดอก พี่น้องกะสิเห็นอยู่ที่ขวดมาพุ่น แกงหน่อไม้นี่ครับพี่น้องถ้าเฮากินบ่เบิดเฮาไว้กินตอนเช้าแฮ่งแซ่บมันเป็นหน่อไม้แกงเก่าแฮ่งแซ่บ ฮ้อน สุดหลายก็มันฮ้อนพี่น้อง มันบ่เป็นตอนให้หยิบเลยเพราะงั้นเฮาทุบเด้ อืมแมงวัน อืม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน มะอื้อทั้งเห็ดตอนน้อยพอดีเลย โอ้ยบ่ได้ยำเลย อื่นเลย แซ่บแห้ง ผักบุ้งบ่มีผักอีหินก็บ่มี อื้อ ฮ้อน ยังบ่เย็นอยู่บ่ โอ้ยพี่น้องฮ้อนโพด ฮ้อนโพดทุกคน อันนี้บ่เขาว่ากินพวมฮ้อน โอ้ย ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนคัก เช้าตอนไหนก็ย่านฮ้อนตอนไหนก็ย่านฮ้อน โอ้คนกุ้มกุ้ม อืม เวลาพี่น้องพอกันใหม่สบายดีสวัสดีค่ะ ถ้าว่าถูกใจกดไปเด้อพี่น้องติดตามไว้แน่